และตลอดทั้งวันในวันนี้มีคณะผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆและประชาชนไปลงนามถวายพระพรที่บริเวณโถงใต้ตึกอนันทมหิดลอาทิคณะครูและนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปากลาจังหวัดอุบลราชธานี มูลนิธิอนุรักษ์พระราชวังพญาไทในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี กองบรรณาธิการข่าวสำนักข่าวไทยบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ผู้แทนเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทผาไดอินดัสทรีจำกัดมหาชนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชูปถัมภ์อธิบดีและคณะผู้บริหารกรมชลประทานผู้แทนสำนักจุฬาราชมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกและการประปาส่วนภูมิภาค